กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมใน Call of Duty Mobile นะฮะวันนี้ผมจะมาอ่ารีวิวไอตัวละครตัวนี้กับอ่า JAK สิบสอง กระบอกนี้นะฮะซึ่งเป็น skin Legend ของ JAK สิบสอง ที่เพิ่งมาใหม่นะฮะ ตู้เขาจะอยู่อ่าเหลือ สิบเอ็ด วันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่าอันนี้ ก็คร่าวๆมันก็จะมีตัวละครมี JAK แล้วก็มีไอตัวกระเป๋าอันนี้ครับที่เป็นแทงครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้กันเลยดีกว่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นตู้ของเขานะครับ ก็จะเป็นอ่าชื่อว่า JAK สิบสอง Briny Deep นะครับผม อ่าย่อมาจากอะไรอันนี้ไม่แน่ใจ ปืนก็จะออกเหมือนอ่าฉมวกนะครับ เห็นไหมหน้าตาเหมือนฉมวกแล้วข้างในก็จะเหมือนแบบตู้ปลานิดนึง มีมีปลาว่ายอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหม สวยอยู่นะ แล้วก็เรื่องเป้าเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูอีกทีนะฮะ เล่นตัวละครครับ นี่ตัวละคร มันก็จะเป็นออกแนวแบบอ่าชุดเหมือนชุดเหมือนชุดดำน้ำครับ แต่มันก็จะดูล้ำยุคหน่อย แล้วก็มีปะการังมาเกาะนะฮะ ส่วนในหัวเขาก็จะมีเหมือนกับอ่าเป็นเป็นตู้ปลาเห็นไหมมีปลาว่ายอยู่นะครับ เหมือนกันเหมือนกัน โอเคนะฮะ ก็ถ้าเช็คปืนก็จะคล้ายๆกับ skin Epic นะครับผม นี่ อันนี้คือ skin Epic ส่วนเป้า อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครชอบแบบไหนนะ แต่อันนี้เป้าแบบใหญ่มาก ถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้ โอเค เราจะไปดูของที่เราดูนะฮะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้เป้าเล็กนิดเดียวเอง แล้วก็เวลายิงนะครับ เอฟเฟกต์ คิว ก็จะประมาณ อ่า ได้ยินเสียงปืนไหม อันนี้ก็จะเป็น เอฟเฟกต์ คิว นะครับ เนี่ยเวลาเล็งอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเล็งง่ายนะ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันเล็งง่ายนะ อ่า เดี๋ยวผมลองใช้ skin Epic เทียบนะ แต่งแบบเดียวกันเลยนะครับ นี่ Epic นะ เห็นไหม เสียงมันแตกต่างกันปะ skin Epic จะเป็นเสียงเดิมนะครับ เนี่ย เสียงเดิมเลย โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ ส่วน gameplay เดี๋ยวผมจะ อ่า ไปเล่น เอ็ม พี กับ บี อาร์ ต่อไปแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ผม สวัสดีครับ